เชเชเชยุเชยูน
พูดได้
ตายแล้วเหรอ
ไม่รู้
ทำไมเขาไม่รู้อ่ะ
กระโดด
ตายรุ่นไหนไม่รู้
ไม่รู้เลย
จะดูแค่ แค่ยูนตายวันพฤหัส ฝังวันศุกร์วันเสาร์ชนะตายอีก พี่พี่ชายพี่ชายชยูนตายอีก
ก็งงเหมือนกันว่าทำไมช่วงนี้มีคนตายเยอะจัง
เออตายคนละวัน
ลูกหล่อมก็ประกาศ
เขา ช็อกอยู่ข้างแต่ไอ้ชยูนก็ตายโรงพยาบาล ไม่สบายแต่ชาวบ้านอะ ช็อกอยู่ข้างรถซูบารุอะ
ชะมัดไหน ที่ขับ ตลาดเหยียบอะไร
เออ
กระโดดเลยพี่
เอ้าม้ามันเสียตอนไหนหนูไม่รู้เลย
กระโดด
โอ้มาตายก็ตั้งหลายเดือนแล้วค่ะ
อ่ะ
<laughs>
ตายคนละวันกับ
รู้นี่มารู้นี่มาแกล้ง
เย้ไอ้แช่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  แช่อะไรวะ
เดี๋ยวแชร์โฟน
แช่อะไรวะ
แชร์โฟน
แชร์ศพแชร์ศพ
แช่อะไรวะแช่ซบแช่ซบมาเขาเห็น
แชร์ศพ
เขาจะมาตัดผมไงเขาออกแต่เช้า ไปเจอหกโมงเช้า
ไม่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 ใช่
เขาก็บอกว่าเขาก็ไปตีสองตีสามตีสี่ขับรถซูบารุตลาดเนี่ย
เหรอไม่รู้เลย
คนเขาเคยทำเขาก็ไม่อยากจะหยุดนะ
ชงกาแฟดำไปยังไม่ได้กินเลย เขาจะมาเจอ
คนเขาเคยทำทุกวันนะ
แล้ววันนั้น คนลูกๆก็ตื่นสายด้วยแหละเพราะว่ามันเป็น
ได้เนี่ย
เสาร์วันเสาร์ไงเขาไม่ได้ทำงานกันก็ตื่นสาย
เอ้าตาย
บอก
มาเอาแล้วมาคนสวย
มันก็ไม่ได้เจอแชร์มัดเลยเดี๋ยว
แชมัดเดเลส
ตายคนละวัน รถก็ไม่ยอมขายนะสองคันตั้ง จอดอยู่ในโรงรถ
ไอ้คันใหม่ที่เขาได้มาเขาขับจนเก่าแล้ว
ไม่ขาย
โอ้เดี๋ยวไม้จะนั่นเดี๋ยวไม้
ที่ดีมันก็ไม่ยอมขายที่ดีมันอย่างสวยเห็นป่ะ เด็กเคยเล่นละคร
อุ้ยอุ้ยเอาไม้ชี้ฉัน
เคยเล่นละครหนังอ่ะของกันตนาอยากมาแล้ว
เคยดูอยู่ละครที่นี่
ไอ้สมัยมายี่สิบปีที่แล้ว
ไม่เคย ไม่เคยดู
ปีที่ก็
ยี่สิบปีกว่าที่แล้วเนี่ย
ไหนอะ
ละครอะไรนี่ป่ะช่องสามป่ะที่เขาเล่นอ่ะ
กันตนาช่องห้ามาก่อนนะ
ไหนอะ
ช่องห้า
ก่อน
กาญจนานี่ย้ายไปเรื่อยเหรอ
เออมาก่อนช่องห้า
มันจะมีกาญจนาค่ายหนึ่งยังอยู่นะรูบี้ทาวอะไรอะ
อืม
ของ
โอ้ย
มีหลายอันกาญจนาของลูกหลานเขาทั้งนั้นแหละ
ที่ดีเขาไม่อยากจะเล่นหรอกแต่ไอ้กระเบี้ยมันก็ยังอยากให้ลูกสาวเขาเล่นหนังเล่นละคร
ใครนะ
กระเบี้ยง
ตัวเดียว ผู้ใดอ่ะ
ไม่อย่ากดนะคะ
ก็แฟนตรงสุดท้าย
แล้วเขาตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ตาไม้ตาไม้มาตีนี่หรอ
โอ้ตายไปก่อนใช้มาตั้งหลายปี
ตายก่อนใช่ไหมหลายปี หลายปีค่ะ
เอาแล้วแล้วลูกชะมัดอยู่ เขาอยู่กับ
ก็อยู่กันนะ
สามีเหรอ
แชมัดเขามีลูกกี่คนนะ สองคนเหรอ ว้าว
สี่คน
ใครกับใคร
พูดก่อน เดี๋ยวแม่งโดนตีเดี๋ยวเถอะ
แม่หนึ่ง มีว่าโดยมีคนเดียว
เสีย
แม่สองมาดีตะเบียหนึ่งมี มีเอวะ ยะมีพี่บีแล้วก็มีพี่เบิร์ต
อ๋อ
สามคน
ป๋าถุยนี่เขาเป็นลูกคนเดียวใช่ไหม
เออ พ่อเดียวกันคนละแม่
แต่ก็มาหาป๋าถุยนี่
โอ้ยพี่บีมรัก ว่าโดยจะตายมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละมันก็ไป
ป๋าถุยนี่ใครเป็นคนเลี้ยงนะ
ตลาดเลี้ยง
ตลาด ตลาดเขาเป็นใครอะ
โอ้แม่
โอ้ย
โมโหแล้วน้องโมโหแล้ว
แม่จะ มัดไอ้มัดยังไง
แม่เจ็บมา
อืม
ต้องถามคนสวย
น้องโมโหแล้วไม่มีคนเล่นด้วย
คนสวยรู้ทุก รู้ทุกอย่าง
ข้างหลังนู้น
คนสวยคนสวย คนสวยขี้งอน
ไม่น่า อ้าวอ้าวอ้าวทำไมทีวีไม่นา ลงมา เอามา ไม่
ไม่ไม่แล้วไม่ <coughs>
ไม่นี่หลับไปแล้วไง
นี่หลับนานแล้วก็บอก เขาคนสวยเขาคนสวย
สงสัยสองคนนี่น่าจะดื้อทั้งคู่ อันนี้น่าจะอีกหน่อย นี่ฟิล์มเดี๋ยวไปตัดผมนะลูกหัวเหมือนนี่เลย
ใคร นี่
จ้า
นี่คนนี้คนนี้ก็ดื้อเหมือนกันคนนี้ก็นอนนอนดื้อ
สิงโตนำเลย
แต่ว่าอ่ะฮะคนสวย
ผมทำไมไม่หยิกวะตอนที่ออกมามันหยิกอะ
ร้องเลยอ่ะ
<laughs>
จะร้องเลย
ตอนออกมามันหยักแสกทำไมมันไม่หยิกวะ
ออกมาก็คือออกมาออกไปก็คือออกไป มาคน
โต๊ะเปล่าหาโต๊ะเปล่าใคร
โอ้โห เรียบร้อย
เพราะว่าโซซ่า
หาโต๊ะแน่เลยหามะ
โซซ่าก็หยิก